อรุณสวัสดิ์บ้านสวนเราฝันค่ะ เดี๋ยวเช้านี้ป้าส้มจะพาไปเดินสำรวจเนาะ เรามีผลผลิตอะไรบ้างหลังจากที่เราปลูกไปได้ สี่เดือนเศษๆ ปีนี้ฝนตกดีมากเลย ไปสำรวจกัน นู่นเห็นอยู่ไกลๆต้นมะละกอค่ะ ไปดูกันสิ ต้นมะละกอสี่เดือนนี่ อื้อหือ โตดีจริงๆเลยค่ะ ต้นที่ไม่โตก็มีนะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ไม่แน่ใจเขาเป็นอะไรค่ะ ใบก็เหลือง ลูกก็ไม่โต ใบเหลืองนี่เหมือนเป็นเชื้อราเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ย หลุดแล้ว ต้นที่เป็นอย่างนี้ ใครมีคำแนะนำบ้างคะว่าต้องทำยังไงบ้าง ป้าส้มก็เอาแบบ ขี้เถ้าเศษถ่านมาใส่เห็นไหมคะ ก็ช่วยไม่ได้ เนี่ยขี้เถ้าเศษถ่านป้าส้มใส่ไว้เมื่อเดือนที่แล้ว แต่บางต้นก็ดีนะ ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ อย่างต้นเนี้ย ไม่เป็นไร เราก็ไม่รู้สายพันธุ์เนาะว่าต้นสายพันธุ์อะไร เพราะว่า อันนี้คือเพาะมาจากที่บ้านค่ะ ไม่รู้หรอกว่าสายพันธุ์อะไร อันนี้น่า อันนี้สวยเนาะ ลูกยาวๆอย่างเงี้ย เนื้อน่าจะแน่นดี อืม เนี่ยค่ะ ลูกสวย ใครรู้ว่าต้นไหนสายพันธุ์อะไรเม้นบอกป้าส้มหน่อยนะคะ แบบว่าปลูกเยอะค่ะ มีเห็นต้นก็ปลูกปลูกปลูก เพราะเราชอบกิน กินทั้งส้มตำ กินทั้งมะละกอสุก อ้าว ต้นที่อยู่ข้างๆกันนี้ก็ เป็นแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ที่ป้าส้มปล่อยไว้ให้อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นหนึ่งโตดี อีกต้นหนึ่งเหลืองเหลือง ยังไม่โต ก็แต่ก็โตในระดับหนึ่ง ไม่ถือว่าเล็กมาก ดอกก็ดูดีนะคะ ดอกก็ น่าจะอย่างนี้น่าจะเรียกว่าเป็นดอกกระเทยได้เนาะ เนี่ย ไม่ใช่ดอกตัวผู้ ไม่ใช่ดอกตัวเมีย ลูกเขาก็น่าจะดี ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เป็นดอกตัวเมียชัดเจนเนี่ยค่ะ ดอกอ้วนๆอวบๆเป็นดอกตัวเมีย ลูกเขาก็ป้อมๆ จริงๆแล้วอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ได้นะคะ ลูกก็มนๆสวยอยู่เนาะ ลูกนี้ฮอลแลนด์หรือเปล่านะ ถ้าจะดูว่าฮอลแลนด์ไหมดูใบจะชัดเจนค่ะ เดี๋ยวพอส้มหาดูซิใบเขา ที่ใบเขาจะมี ธงปักอยู่ ไม่มีค่ะ ต้นนี้ไม่มีธง ไม่ชัดเจนว่าพันธุ์อะไร แต่ลูกก็สวยเนี่ย ลูกมนๆสวยดี อือหือ ลูกนี้สวย ขนาดนี้เล็กๆอ่อนๆนี่ก็เกือบโลแล้วเนี่ย มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ใบจุดเหมือนกัน เนี่ยค่ะ สงสัยเป็น ราน้ำค้างอะไรแบบนั้นไหมอะว่าช่วงนี้ฝนตกชุก ฝนตกดี ปีนี้ฝนดีค่ะ ก็ ช่วยเรารดน้ำ แต่ก็เรื่องที่ไม่ดีก็มีคือ เนี่ยแหละ โรคต่างๆก็จะตามมา ต้นนี้เริ่มใบลายแล้วข้างบนนี้ก็ลายเห็นไหมคะ เนี่ย เหลืองๆลายๆเนี่ย จะต้องจัดการยังไงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมก่อน นี่อันนี้ร่วงแล้ว ส่วนต้นนี้ชัดเลยค่ะท่านผู้ชม แย่แน่ๆเลยอ่ะ แก้วกลางดงเตี้ยของป้าส้ม เตี้ยมากเลย ดูลูกเขาสิ ลูกเขาก็สวยอะ เสียดายอะ ถ้าจะต้องเอาออกอะ กิ่งแขนงเต็มเลยดูสิ เขาแตกแขนงเก่งมาก แบบหกเจ็ดกิ่ง แล้วดูลูกเขาสิ ลูกเขาสวยมากเลย ทำส้มตำอร่อย ดูสิ เนี่ยเกือบถึงพื้นเลย ป้าส้มต้องจัดการยังไงเนี่ย ใบเหลืองใบจุด ดูสิคะ เนี่ย หาวิธีจัดการให้ได้ก่อนก่อนจะตัดสินใจตัดทิ้ง ยังไม่ต้องตัดทิ้งเนาะ เสียดาย ดูป้าส้มจะเด็ดกิ่งเขาทิ้งมั่งกิ่งเขาเยอะ ลูกสวยเลยเห็นไหมคะ ยาวๆสวยดี อืม ต้นเตี้ยๆสูงเมตรเศษเองค่ะ ส่วนต้นนี้เตี้ยหนักลงไปอีก แต่ต้นเนี้ยโรครุมเร้าเลยเห็นไหมคะ จะต้องจัดการยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ย นี่ลูกเขา เกือบถึงพื้นน่ะ นี่อันนี้คราวที่แล้วก็ไม่ดี ป้าส้มก็ตัดยอดออกค่ะ แล้วยอดเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ นี่ไง ยอดเขาก็ เหลืองๆลายๆเหมือนเดิม แก้ไม่ได้ เอาขี้เถ้าใส่ก็แล้ว อะไรก็แล้ว จะต้องจัดการยังไงเนาะ ต้นนี้สูงยังไม่ถึงเมตรเลยค่ะ ต้นข้างๆนี่ก็เหมือนกัน ต้นข้างๆนี่ก็ไม่ถึงเมตร เดี๋ยวป้าส้มจะมาถอนหญ้าข้างๆแถวเนี้ยออกให้หมดเนาะ แมลงแมลงจะได้ไม่มาเกาะ นี่เป็นเพลี้ยหรือเปล่าคะ อุ้ย ร่วงเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้อาจจะ ไม่เก็บไว้ ดูสิ เสียดายจังเลยอ่ะ ถึงแม้เราจะมีเยอะแต่เราก็เสียดายนะ อืม ดูสิ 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 ต้นนี้สูงแค่ครึ่งเมตร เนี่ย นอนอยู่กับดินอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย กิ่งแขนงก็เยอะหักออกมั่ง อืม เนี่ย โอ้ย นี่จะรอดไหมเนี่ยเหลืองเหลือง ลองดูสักตั้งเนาะ เดี๋ยวหาวิธีดูแลกัน ต้นยังไม่ถึงเมตร ครึ่งเมตรเองค่ะ เนี่ยยังไม่ถึงเอวของป้าส้มเลย แบบ อือหือ เตี้ยได้ใจ เดี๋ยวหา วิธีจัดการดูแลมะละกอเซตนี้เนาะ เซตนี้ป้าส้ม ป้าส้มเพิ่งปลูกได้เมื่อ สี่เดือนเนี่ยค่ะ ออกลูกให้ได้แบบ ชื่นใจแล้ว คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดู อย่างอื่นกัน เดี๋ยวป้าส้มพาสำรวจให้หมดเลย